กุ้งเทมปุระ กรอบๆ อู้เป็นตาแซ่บอีพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวอ้วนคนเก่าคนเดิมนะครับ มื้อนี้บ่าวอ้วนสิพามาเฮ็ด กุ้งเทมปุระ แบบญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าในสไตล์ของบ่าวอ้วนนะครับ กุ้งเทมปุระ ก่อนไปชมวิธีการเฮ็ดนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนนะครับ ไปรับชมวิธีการเฮ็ดกันได้เลยครับพี่น้อง ขั้นตอนการเฮ็ดกุ้งเทมปุระเด้อครับมื้อนี้บ่าวอ้วนสิพามาเฮ็ด กุ้งเทมปุระนะครับ นี่เราก็แกะเปลือกเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมากรีดหลังนะครับ บ่าวอ้วนแกะเปลือกล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมากรีด ปึ๊บ เราก็จะบังกุ้งนะครับ บังน้อยๆนะครับอย่าให้มันลงลึก ปึ๊บ เราก็แบะออกเราก็ตีๆแหน่จักหน่อยนะครับ เฮ็ดแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับ เฮ็ดหลายโตก็ เฮ็ด บังหลายนะครับ บ่าวอ้วนใส่เป็นกุ้งขาวนะครับ บ่าวอ้วนแกะเปลือกเรียบร้อยเพื่อกระชับเวลาบ่ให้คลิปมันยาวนะครับ ก็ตีๆแหน่จักหน่อยหนึ่งให้มันโตมันจะได้ตรงครับ กุ้งเทมปุระ โอ้ เนื้อกุ้งเด้งให้พี่น้อง เป็นตากินครับ มื้อนี้บ่าวอ้วนพาไปญี่ปุ่นเด้มื้อนี้ เมนู กุ้งเทมปุระ นี่แหละขั้นตอนการวิธีการเฮ็ดเฮ็ดคือบ่าวอ้วนนี่แหละ เฮ็ดง่ายๆครับเป็นของกินเล่น เฮ็ดให้ลูกให้หลานกินเฮ็ดกินกับข้าวก็ได้ครับ สิกรีดแนวใดก็ได้นะครับ ว่าแต่อย่าให้มันลงลึก เรากรีดท้องมันนี่ก็คือให้โตมันยืดนะครับ เราก็ดัดแปลงแหน่ เราก็บ่คือต้นฉบับของญี่ปุ่นจักหน่อย เพราะว่ามันเข้ามาไทยแล้ว <laughs> เฮ็ดกับข้าวบ่มีผิดบ่มีถูกครับ เรามักแนวใดเราก็เฮ็ดดัดแปลงเอานะครับ เฮ็ดให้มันแซ่บ หลังจากเราเฮ็ดได้ผ่ากุ้งแล้วนะครับ บ่าวอ้วนก็สิใช้กระดาษทิชชู่ซับน้ำออกจากกุ้งนะครับ ให้มันแห้งนะครับ น้ำอยู่ในโตกุ้ง โอ้ เป็นตากินให้ กุ้งมีตัวเนื้อนิ่มๆ เด้งๆ กุ้งตัวใหญ่ครับ ใส่กุ้งตัวใหญ่จั่งเป็นตากิน บัดนี้เราก็จะมาชุบแป้งนะครับพี่น้อง ตัวนี้บ่าวอ้วนจะใส่เป็นแป้งทอดกรอบนะครับ หรือผู้ใดจะใส่เป็นแป้งมันก็ได้นะครับ ในการทอด บ่าวอ้วนก็จะเอากุ้งลงชุบนะครับ จักหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอามากลิ้งกับเกล็ดขนมปังจักหน่อยนะครับ กุ้งเทมปุระเขาจะใส่แบบเป็นหยดแป้งลงในกระทะเอานะครับ แต่ว่าบ่าวอ้วนจะดัดแปลงมา บ่าวอ้วนก็จะเอามาใส่เกล็ดขนมปัง มันจั่งจะเป็นตากิน น่ากินพี่น้อง มันจะตัวใหญ่ขึ้น ถ้าเราไปเอาแป้งที่เราหยดลงกระทะ มันบางอันมันจะบ่ติดนะครับ บ่าวอ้วนใส่เทื่อละสองเลยพี่น้อง อุ้ย แต่บ่ทันทอดก็เป็นตากินละ <laughs> แต่บ่ทันทอดก็เป็นตากินแล้ว เอาซะบ่ละจักตัว
อ้อ โอ้ยแนวได้เนี่ยกินดิบนะ
<laughs> ต้องอิหยังมากมายแบบพี่น้องครัวบ้านเรานี่ล่ะบ้านบ้าน เฮ็ดแบบบ้านบ้าน บ่แม่นภัตตาคารนะครับ แต่ว่า อาหารออกมานี่รสชาติภัตตาคารพู้นเดะพี่น้อง ถึงสิเฮ็ดแบบบ้านบ้าน ครัวบ้านบ้านเรา แต่ว่ารสชาติอาหารนี่ยิ่งกว่าภัตตาคาร แหน่บ่าวอ้วนก็เว้าไปก็ลืมชุบแป้งทอดกรอบ <laughs> กุ้งสิบ่กรอบก็บัดนี้แหละ คาแต่เว้าหลาย <laughs> เราจะพักไปสักก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตีแป้งนะครับพี่น้อง มา เดี๋ยวบ่าวอ้วนพามาเบิ่งตีแป้งนะครับ แป้งเราก็ใส่แป้งอันเก่านี่แหละ บ่าวอ้วนก็จะใส่ไข่ไก่นะครับ หน่วยหนึ่ง เราก็จะ ตีนะครับ คนไข่ให้แตก โอ้โห ถ้วยมันน้อย น้ำเย็นนะครับ เราจะใส่น้ำเย็นในการตีแป้งนะครับ เพื่อจะให้มันกรอบ น้ำยิ่งเย็นจัดยิ่งกรอบนะครับ ตีคลุกเข้าแป้งให้เข้ากันนะครับ เติมไปเรื่อยจักหน่อยหนึ่งเราคนไปเบิ่งนะครับ ถ้าเราเติมเทื่อหลายมันสิเป็น น้ำโพด แป้งเรากำลังได้นะพี่น้อง นี่แหละประมาณนี้แหละพี่น้อง แป้งเราได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยครับพี่น้อง ง่ายๆ น้ำมันเราเดือดได้ที่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะหยดแป้งลงไปนะครับ เราก็จะเอากุ้งเรานะครับ จุ่มลงไปในนี้ครับ ในแป้งที่เราตีไว้เราก็ ให้มัน เอามาใส่กับแป้งที่เราหยดลงไปให้มันจับนะครับ
น้ำมันกระเด็นเด้อ
โอ้เหลืองเป็นตากินครับพี่น้อง กุ้งเทมปุระ สีสันน่ากินครับพี่น้อง เดี๋ยวรอให้มันเหลืองๆอีกจักหน่อยนะครับพี่น้อง แป้งเราจะได้กรอบ เดี๋ยวเราจะเอาตักเอาไว้พักไว้เราก็จะทอดสูตรใหม่เรื่อยๆนะครับ สำหรับกุ้งเทมปุระ สไตล์ ญี่ปุ่น แต่ว่า เป็นสูตรบ่าวอ้วนนะครับบ่าวอ้วน แต่งมานะครับ บ่าวอ้วนแปลงมา แซ่บๆนะครับพร้อมเสิร์ฟนะครับขึ้นโต๊ะพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยนะครับ กุ้งเทมปุระ กรอบๆ อู้เป็นตาแซ่บอีพี่น้อง ลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับ สำหรับมื้อนี้เมนู กุ้งเทมปุระญี่ปุ่นนะครับบ่าวอ้วนก็เสนอเมนูนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวอ้วนเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปนะครับสวัสดีครับ